หุงข้าวให้ลูกค้าดูบ่อยๆนะคะแล้วก็มีอะไรอีกนอกจากหม้อหุงข้าว เรามีหลายอย่าง เดี๋ยวก่อนนะเข้าไลฟ์ก่อนเออเออมีหม้อหุงข้าว
ขอบคุณลูกค้าที่กดติดตามนะคะ
เออกดเข้ามานะคะกดเข้ามาเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ เออในตัวสินค้าตะกร้าหนึ่งเราเราเริ่มแล้วตะกร้าหนึ่งเราเริ่มแล้วแปดเก้าเก้ายี่สิบนาทีเราว่ากัน เราว่ากัน นะแปดเก้าเก้าเราว่ากันตัวสินค้าราคาพิเศษอยากดูว่าอะไรก็ดูไป ตอนนี้ฉันจะเริ่มทำแล้วนะ ก่อนอื่นเรามาทำน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มเรามีอะไรบ้าง เราใส่อะไรบ้างพี่ฟิล
กระเทียม
อ่ามีอะไรบ้างนะ
พริกมะนาว
อ่ากระเทียมพริกมะนาวใส่ลงไปอย่างนี้เลยใช่ปะ
ผม
คิดถึงโคโรนาเมื่อวานเลย
โอ้
โคโรนาบวกมะนาวได้ไหมไม่ได้ ขออนุญาตเอามะนาวไปใส่นี่ก่อนนะ มือล้างแล้วนะ